ช่วงที่สอง กฎหมายใกล้ตัวกับทนายดอน
วันนี้ค่ะพี่ดอนสงสัยเรื่องรถยนต์บ้างวันนี้ ไฟแนนซ์มายึดรถเพราะว่าแบบอ่าเจ้าของอาจจะไม่ได้จ่ายค่างวดเขาแล้วไฟแนนซ์เขาบอกเขาทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเอเจ้าของรถเขาปฏิเสธได้ไหมเขาแบบขอยื้อไว้อยู่ได้ไหมไม่ให้ยึดอ่ะ
โอ้โห อันนี้ท่านผู้ชมครับปัญหานี้นะครับ คนใกล้ตัวผมเนี่ยหลายรายเลยไอ้เรื่องทะเลาะกับไฟแนนซ์เนี่ยนะครับทะเลาะกับไฟแนนซ์เนี่ย
อ่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เยอะนะ
อืม
ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เราไปกู้เงินเขากับไฟแนนซ์เนี่ยตัวสถานะของเราเองเนี่ย
เป็น
เรายังเป็นแค่ผู้ครอบครองรถนะ
ยังไม่ใช่เจ้าของ
กรรมสิทธิ์หรือเจ้าของยังนะไอ้กรรมสิทธิ์หรือเจ้าของเนี่ยมันก็ยังคือไอ้ไฟแนนซ์อยู่
อืม อ่าค่ะ
เราเป็นแค่ผู้ครอบครองเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไปค้างค่างวดเขาเนี่ย สามงวดติดต่อกัน
ค่ะ
นะต้องสามงวดติดต่อกันนะ
ค่ะ
แล้วไฟแนนซ์ก็ทำตามขั้นตอนตามระเบียบอะไรของเขาแล้วเนี่ยนะแล้วเขาก็จะให้เวลาเราอีกเนี่ยอีกสามสิบวันนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเรายังไม่เคลียร์แหละ ทีนี้แหละ เขาจะมาหาเราถึงบ้านเลยนะ
อ๋อยึดได้
อ่าทีนี้ใช่เขาจะมายึดรถเราแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคุณดูแล้วเนี่ย มันตึงเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เราไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมแนะนำนะครับ ให้คืนรถกับไฟแนนซ์ไปก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับให้คืนไปเลยก่อนที่เขาจะบอกเลิกสัญญา
อ๋อมันต่างกันเหรอคะมันมีผลต่างกันไหม
อ่ามันต่างกันสิเพราะ ถ้าเราเนี่ยคืนรถเขาก่อนเนี่ย ในเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นตามหลังจากนี้ก็คือเช่นในเรื่องของค่าส่วนต่างของรถที่เขาอ่าส่วนต่างดอกเบี้ยที่เขาเอาไปเอารถไปขายทอดตลาดแล้วเนี่ย
ดอกเบี้ย ค่ะ
คุณจะได้ไม่ต้องยุ่งกับไอ้สิ่งเหล่านี้เลยนะครับตัดจบเลยแต่มีบางรายที่มาปรึกษาผม
ตัดจบอืม อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อะรถเนี่ยจะต้องใช้ทำมาหากิน
ค่ะ
รถมันจะต้องใช้
ค่ะ
มันต้องใช้อ่ะ
อืมค่ะใช่ไม่มีรถก็
ไม่ยอมคืน เขาก็ไม่ยอมคืน
ค่ะ
นะครับอันเนี้ย ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า วิธีทางที่ดี คุยกับ ไฟแนนซ์ เขาก่อนอาจจะขอปรับโครงสร้างหนี้นะครับปรับโครงสร้างหนี้ว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมผมไม่มีจริงผมตึงแต่ผมก็มีน้อยผมจ่ายน้อยได้ไหมผมขอปรับไอ้นู้นไอ้นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะยอม
จะดีกว่าดีกว่ารอให้เขามายึด
ใช่ ดีดีกว่าที่ไปแข็งกับเขาหรือไปหนีหรือไปทะเลาะกับเขานะครับอันเนี้ยผมว่าเป็นทางที่ดีที่สุด
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่มีบางกรณีที่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ให้ยึดเนี่ย แล้วไฟแนนซ์จะใช้กำลังเนี่ย
อ้าว
มายึดรถเหมือนกับที่เราเห็นในหนังเห็นไหม
ใช่
ที่มาใช้กำลังยึดรถหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้นะครับ
ไฟแนนซ์ผิดทันทีเปล่าคะอา
เอาไฟแนนซ์ผิดทันทีไฟแนนซ์ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เราเราเรากู้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็คุยกับเขา แต่ผลสุดท้ายถ้าเราประนอมหนี้กับเขาแล้วหรืออะไรกับเขาแล้วเนี่ย มันมันไม่ไหวจริงๆอันนี้เขาก็ฟ้องดำเนินคดีบังคับคดีกับเราได้นะครับสรุปแล้วเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า
ไม่ไหวจริง
คุณเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่า
ๆค่ะใช่
คุณไหว หรือไม่ไหว
ไม่ไหวอืม
ถ้าคุณไม่ไหวนะครับ คืนรถกับเขา
คืนค่ะ
ก่อนที่เขาจะบอกเลิกสัญญาคุณแล้วปัญหาของคุณจะยุติลงแค่ตรงนั้นเลยครับ